The Alchemist God ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด พิการแต่กำเนิดหนึ่ง ณ เมืองหยินซาน เป็นเวลากลางคืนแล้ว แต่ภายในเมืองยังคงสว่างไสวไปด้วยแสงตะเกียง ยามนี้ ชายหญิงในชุดขาดรุ่งริ่งคู่หนึ่ง เดินโซซัดโซเซมาทางประตูเมือง หากไม่ใช่เพราะความงามของฉู่เหยา เกรงว่าสองคนนี้คงจะถูกผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นขอทานไปแล้ว หลินมู่อี้พยุงกายด้วยไม้เท้าที่ทำขึ้นจากกิ่งไม้ ส่วนมืออีกข้างกุมบาดแผลตรงหน้าอก แม้ใบหน้าและเสื้อผ้าจะเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด แต่ความหล่อเหลาอันโดดเด่นของใบหน้าเขากลับไม่ได้ดูแย่มากนัก แถมยังสะพายคันธนูยาวและลูกธนูมาด้วย ก็ปรกับซากกระต่ายป่าสองตัวในมือ จึงดูไม่ต่างอะไรจากนายพราน ทหารรักษาประตูเมืองไม่ได้หาเรื่องพวกเขา คิดว่าทั้งคู่เป็นแค่นายพรานที่บาดเจ็บจากการล่าสัตว์ เลยปล่อยให้พวกเขาเข้าเมืองไป กว่าจะกลับถึงร้านโอสถไปหลิงก็ดึกมากแล้ว ทันทีที่ชูเหยาเคาะประตูเรียกท่านปู่ของนาง ประตูใหญ่ก็เปิดออกทันที ฉู่เฟิงเดินออกมาที่ลานหน้าบ้านด้วยสีหน้าเป็นกังวล ดวงตาทั้งสองข้างแดงก่ำ ทั่วร่างดูตึงเครียดไปหมด เมื่อเห็นว่าชูเหยาปลอดภัยดี ความตึงเครียดในใจก็ผ่อนคลายลง
ไอ้ยาไอ้เหยา พวกเจ้าสองคนไปไหนกันมา หายไปสองวันสองคืน พวกข้าออกตามหาแทบจะทั่วเมืองหยินซานแล้ว
ชูเหยาพูดด้วยความอ่อนแรง
ท่านปู่ ข้ากับอาวี่ได้รับบาดเจ็บ ท่านให้หลัวไคไปทำอาหาร แล้วเอาไปให้ที่ห้องของอาวี่ทีเจ้าค่ะ ข้าจะเล่าทุกอย่างให้ฟังอย่างละเอียดด้านใน
ชูเฟิงพยักหน้า
อ้อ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 
หลัวไข่เป็นศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดในร้านโอสถไปหลิง แม้จะมีอายุแค่สิบเจ็ดปี แต่ไหวพริบดีเยี่ยม เขาตรงดิ่งไปเตรียมอาหารทันที ชูเฟิงเข้าไปพยุงชูเหยา ก่อนจะมองหลินมู่อี้และอดถามไม่ได้ว่า
เอาอี บาดแผลของเจ้า
หลินมู่อี้ตอบ เข้าไปคุยด้านในเถอะครับ หลังจากเข้ามาในห้อง หลินมู่อี้กับชูเหยานั่งข้างกันตรงขอบเตียง ชูเฟิงเองก็ค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้สานก่อนถามด้วยความกังวล
เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ พวกเจ้าถึงได้หายไปนานขนาดนี้
ฉู่เหยาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดสองวันให้ปู่ของนางฟังทันที หลังจากฟังจบ ฉู่เฟิงก็กัดฟันด้วยความโกรธ
เฮ้ย ไม่นึกเลยว่าคุณชายหวาหวันจะไม่สนกฎบ้านกฎเมือง ไอ้ทหารรับจ้างระยำพวกนั้น เห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลา เห็นกฎหมายของจักรวรรดิเป็นเกมเด็กเล่นเฮ้ยบัดซบที่สุด
หลินมู่อี้ล้วงตำราเทพโอสถออกมาจากเสื้อ ด้ายที่เย็บตำราหลุดลุ่ยหมดแล้ว เขาประคองมันด้วยความระมัดระวัง ท่านปู่ ท่านดูหน่อยว่าท่านอ่านเข้าใจหรือไม่ ชูเฟิงรับตำรามา เขามองเพียงแค่หน้าแรก เขาก็สั่นเทิ้มไปทั้งตัว เขาตื่นเต้นจนแทบคลั่ง ก่อนจะร้องออกมา
ไอ้ยา ตำราเทพโอสถ ตำราเทพโอสถจริงๆด้วย คัมภีร์เลื่องชื่อของอดีตเทพโอสถวังอี้ซง โอ้สวรรค์ ผู้คนใต้หล้าอยากครอบครองตำรานี้แทบแย่ แต่พวกเจ้ากลับได้มันมา
ฉู่เหยาทำปากมุย ท่านปู่ อักษรหลายตัวในนั้นข้าไม่ค่อยเข้าใจ สูตรปรุงยาก็ดูล้ำลึกเกินไปสำหรับข้าด้วย ฉู่เฟิงยิ้ม
นั่นมันแน่นอน ตำรับโอสถพื้นฐานที่สุดในตำรา อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับห้าหรือมากกว่านั้น เจ้าเข้าใจต่างหากถึงจะแปลก
ขณะที่พูด ชูเฟิงก็ชูตะเกียงในมือขึ้น แล้วพูดกับหลินมู่อี้ด้วยท่าทีเป็นห่วง
อาวิ ถอดเสื้อเจ้าออกให้ข้าดูบาดแผลเจ้าหน่อย
หลินมู่อี้ถอดเสื้อออกอย่างเชื่อฟัง เผยให้เห็นบาดแผลรูปกากบาทนับสิบแห่งบนแผ่นอก ฉู่เฟิงมองแผลเหล่านั้นด้วยความสงสารแล้วถามว่า
ไอ้จ้า เจ้าเด็กที่น่าสงสาร ตอนนั้นเจ้าต้องเจ็บมากแน่ๆเลยใช่ไหม
ก็พอไหว ข้าแค่ไม่อยากกลายเป็นมื้อเย็นของเจ้าหมาป่าวายุตัวนั้นมากกว่า
เจ้าฆ่าหมาป่าวายุอายุแปดร้อยปีด้วยมือเจ้าเองจริงหรือ
จริงเจ้าค่ะ ฉู่เหยาพูดต่อ ข้าจำได้ว่าตอนนั้นอาวีเลือดโชกไปทั้งตัว เขาเผด็จศึกมันด้วยหมัดที่ร้ายกาจสุดๆ ข้าแทบไม่เชื่อสายตา ตอนที่เห็นตับไตไส้พุงของหมาป่าวายุทะลักออกมาจากร่างเลยล่ะ ท่านปู่ ข้าคิดว่าศักยภาพของอาวีนั้นสูงกว่าข้ามาก บางทีเขาอาจจะเหมาะกับการฝึกยุทธก็ได้นะเจ้าคะ
จริงหรือ
แววตาชราภาพสีขุ่นของชูเฟิงพลันประกายก่อนถามด้วยความดีใจ
เอาอีเจ้าอยากฝึกยุทธหรือไม่ หากเจ้าต้องการพรุ่งนี้เช้าข้าจะพาเจ้าไปวัดระดับพลังที่วิหารสงครามศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองหยินซาน ไม่ว่าจะต้องเสียเงินแค่ไหนข้าก็จะจ้างอาจารย์ที่ดีที่สุดในวิหารมาสอนยุทธเจ้าให้ได้ เจ้าว่าอย่างไร
ขอรับท่านปู่ ข้าอยากจะลองดู หลินมู่อี้พยักหน้าอย่างจริงจังเขาตระหนักแล้วว่า โลกที่ถ้ามีพลังไม่แกร่งพอ ผู้อ่อนแอมีแต่จะถูกผู้แข็งแกร่งเหยียบย่ำ
ดี พรุ่งนี้พอฟ้าสางพวกเราออกเดินทางทันที จากนั้นช่วงบ่ายค่อยไปร่วมงานประลองตำรับโอสถ
ยังต้องไปร่วมงานประลองตำรับโอสถอยู่เหรอครับ หลินมู่อี้ขมวดคิ้ว ถ้าคว้าวันจำชูเย้ากับข้าได้ มันต้องไม่ปล่อยพวกเราไปแน่
เราต้องไปร่วมงานนี้
ท่าทีของชูเฟิงเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่ง
แต่อาวี เจ้าวางใจได้ จะไม่มีใครทำอันตรายเจ้าสองคนในวันพรุ่งนี้ นอกจากนั้นถ้าโอสถของเราติดอันดับต้นๆและได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในตัวแทนร้านโอสถของจักรวรรดิละก็ พวกนั้นก็จะยิ่งทำอะไรพวกเราไม่ได้
ตัวแทนจักรวรรดิ
ใช่
เมื่อเห็นพวกเขาทำหน้างงชูเฟิงก็ยิ้มแล้วอธิบายว่า
มีข่าวแพร่ไปทั่วเมืองหยินซานว่า เมืองหลวงจะส่งผู้แทนพิเศษมาร่วมงานประลองตำรับโอสถในปีนี้ และจะมีการแต่งตั้งร้านโอสถที่ได้สามอันดับแรกเป็นร้านโอสถหลวง ถ้าหากพวกเราได้รับสิทธิ์นี้มาล่ะก็ จะไม่มีใครแตะต้องพวกเราได้อีก แม้แต่หวาหวันกับพ่อของเขาหวาเทียนก็ตาม นอกจากนั้น เพื่อนเก่าของข้าก็จะมาที่เมืองหยินซานพร้อมกับผู้แทนคนนั้นด้วย
งั้นก็ตกลงขอรับ ข้าเชื่อท่านปู่ หลังจากนั้นไม่นาน หลัวไคก็ยกอาหารเย็นเข้ามา ชูเหยากับหลินมู่อี้หิวโซมานานจึงจัดการอาหารลงท้องอย่างรวดเร็วแล้วแยกย้ายกันเข้านอน กลางดึก ชูเฟิงไม่ได้นอนหลับ แต่กลับประคองตำราเทพโอสถไว้ราวกับต้องมนต์สะกด หลังจากผ่านไปพักใหญ่ ชายชรามองขวดใบเล็กที่วางอยู่บนโต๊ะ มันเป็นขวดที่บรรจุเลือดของพยัคฆ์กระหายเลือดเอาไว้ เลือดดังกล่าวมีฤทธิ์แรงและไม่จับตัวเป็นก้อน แต่กลับมีฟองผุดราวกับเดือดอยู่ตลอดเวลา หลินมู่อี้เป็นคนบรรจุเลือดพยัคฆ์กระหายเลือดหลังจากที่มันตายแล้วได้มาทั้งหมดสิบกว่าขวด โอสถชั้นยอดระดับห้าอยู่ตรงนี้แล้ว ชูเฟิงตัดสินใจล้อมโอสถพลังเทวะหนึ่งขวด โอสถพลังเทวะเป็นโอสถเสริมพลังแบบเข้มข้น สามารถกระตุ้นพลังแฝงของผู้ใช้ได้ ทำให้ผู้ใช้ระเบิดพลังออกมาได้อย่างมหาศาลในระยะเวลาอันสั้นได้ ฉู่เฟิงศึกษาขั้นตอนการปรุงและสูตรยาที่บันทึกอยู่ในตำราเทพโอสถทั้งคืน จนเมื่อแสงสว่างยามรุ่งสางมาเยือน โอสถพลังเทวะสองขวดที่ปรุงสำเร็จวางอยู่บนฝั่งหนึ่งของโต๊ะ